ตอนที่59เที่ยวอยุธยาพาสู่อดีต ที่บ้านหลังเล็กสีขาวคุณเจิมกับพิกุลตัดแต่งต้นไม้อยู่ที่หน้าบ้าน ดาวูดกับมูซาช่วยกันดูแลสวนครัว มายาขุดดินเพื่อช่วยปลูกต้นไม้ นกน้อยนกเล็กช่วยหยอดเมล็ดพันธุ์พืช เมื่อส้มสุกกับคำต้วนขับรถมาจอดหน้าบ้าน คำต้วนเร่งให้ทุกคนไปแต่งตัว เพราะจะพาไปทานอาหารอร่อยก่อนจะไปท่องเที่ยว เมื่อทุกคนพร้อมก็พากันไปขึ้นรถ คำต้วนให้ส้มสุกขับรถไปที่จังหวัดอยุธยา คุณเจิมถามว่าไปทำไมที่อยุธยามีอะไรอร่อยหรือ คำต้วนตอบว่าเดี๋ยวก็รู้ รถขับพาไปจนถึงอยุธยา ลัดเลาะไปตามถนนคดเคี้ยวจนถึงวัดเก่าแก่ชื่อวัดพนัญเชิง ส้มสุกหาที่จอดรถ แล้วพากันเดินตามคำต้วนไปที่วัด ซึ่งอยู่ริมแม่น้ำเจ้าพระยา ที่ท่าน้ำในวัดมีเรือจอดอยู่มากมาย เรือเหล่านั้นขายอาหาร มีทั้งขนมจีนน้ำยาแกงเขียวหวานแกงเผ็ด อีกร้านขายก๋วยเตี๋ยวทั้งหมูทั้งเนื้อ ส่งกลิ่นหอมชวนรับประทาน อีกลำ ขายหอยทอดผัดไทยขนมผักกาด อีกลำขายก๋วยเตี๋ยวราดหน้าผัดซีอิ๊ว อีกลำขายข้าวเหนียวไก่ย่างส้มตำอีกลำขายขนมเบื้องยวน นอกนั้นก็เป็นข้าวเกรียบปากหม้อสาคูไส้หมูขนมหวานต่างๆ คำต้วนบอกว่า สั่งอะไรก็ได้มานั่งทานที่โต๊ะ ซึ่งตั้งอยู่บนแพริมน้ำนั่น มูซาดาวูดจึงสั่งก๋วยเตี๋ยวเรือ เส้นเล็กต้มยำ คำต้วนส้มสุกสั่งขนมจีนน้ำพริกขนมจีนน้ำยา คุณเจิมพิกุลสั่งขนมหัวผักกาดและหอยทอด มายาได้กินไก่ย่างจากร้านข้าวเหนียวส้มตำนกน้อยมีถั่วทอดกรอบ ทุกคนเลือกทานอาหารอื่นอีกตามใจชอบ เมื่อทานเสร็จพากันไปไหว้พระในโบสถ์เป็นพระพุทธรูปทองคำองค์ใหญ่ หลังจากนั้นจึงกลับมาขึ้นรถเดินทางต่อ รถพาวิ่งไปสักครู่จึงวิ่งขึ้นทางด่วน ไม่นานก็วิ่งลงไปกลางแม่น้ำ ลงไปในน้ำแต่ไม่ลึกมาก วิ่งทวนน้ำไปเรื่อยๆทิวทัศน์ใต้ท้องน้ำดูสดใส เพราะน้ำใสสะอาดมาก เห็นปลาแหวกว่ายหลายชนิด เห็นซากเรือซากปืนใหญ่แบบโบราณจมอยู่ใต้ท้องน้ำ รวมทั้งซากโครงกระดูกปะปนอยู่ด้วย ส้มสุกบอกว่า ไม่ต้องกลัว จากนั้นรถก็พาแล่นขึ้นจนถึงริมตลิ่ง วิ่งขึ้นไปจอดอยู่ใต้ต้นไทรต้นใหญ่ แต่ส้มสุกไม่ให้ทุกคนลงจากรถ ขณะนั้นเองพวกเราก็ได้ยินเสียงฝีเท้าม้าดังอึกทึก รวมทั้งได้ยินเสียงของช้าง ดังผสมผสานกับเสียงฝีเท้าม้า ทุกคนมองไปทางที่มาของเสียงนั้น ก็เห็นผู้คนแต่งกายแบบชาวบ้านนอกโบราณ ทั้งหญิง ชาย เด็ก คนแก่ อุ้มลูกจูงหลาน พากันเดินด้วยความรีบร้อน เหมือนหนีอะไรมาสักอย่าง บางคนก็ขับเกวียนตามมา หลังผู้คนเหล่านั้นเป็นขบวนม้า ต่อด้วยขบวนช้าง มูซาพูดขึ้นว่าที่เห็นนั่นเป็นครัวไทยกำลังหนีกองทัพพม่าข้ามแม่น้ำสะโตง เมื่อคนเหล่านั้นไปถึงริมแม่น้ำต่างพากันขึ้นแพที่ต่อไว้หลายสิบแพ ข้ามไปอีกฝั่งด้วยความเร่งรีบ ให้เร็วที่สุดเท่าที่จะเร็วได้ เมื่อทุกคนข้ามไปจนเกือบหมด ก็มีชายสองคน ท่าทางองอาจผึ่งผายแต่งกายแบบนักรบโบราณ ในมือถือดาบ ขี่ม้ามาปิดท้ายขบวน และตามด้วยชายอีกสองคนแต่งกายนักรบแบบธรรมดา มูซาบอกว่า คนที่อยู่บนหลังม้าสีดำคือพระนเรศวร อีกคนที่อยู่บนหลังม้าสีน้ำตาลคือพระเอกาทศรส ทั้งสองพระองค์เป็นพี่น้องกัน เสียสละกล้าหาญคุ้มกันปิดท้ายขบวน สมกับเป็นผู้นำ ไม่รีบหนีเอาตัวรอดไปก่อน จากนั้นนักรบกลุ่มนี้ก็รีบขึ้นแพเป็นชุดสุดท้าย ในขณะที่แพยังอยู่กลางแม่น้ำ ได้ยินเสียงดังอื้ออึงของเสียงม้า เสียงช้าง และผู้คน ดาวูดบอกว่าเป็นกองทัพของพม่า ไม่นานพวกเราก็เห็นผู้คน นุ่งโสร่งโพกหัว ถือโล่ ถือหอก ถือดาบ พากันวิ่งไปที่แม่น้ำ มีคนเข็นปืนใหญ่หลายกระบอกตามมาอย่างรวดเร็ว เมื่อถึงริมแม่น้ำก็นำแพที่เอามาด้วยลงแม่น้ำ พร้อมกับเตรียมตั้งปืนใหญ่ริมแม่น้ำ มีชายผู้หนึ่งขี่ม้าคอยสั่งการ ดาวูดบอกว่าชายผู้นั้นเป็นแม่ทัพ ชื่อสุรกันมา ในขณะนั้นแพของนักรบไทยชุดสุดท้ายขึ้นไปถึงยังอีกฝั่งแล้ว มูซาถามพิกุลว่า แม่ เราน่าจะใช้ความวิเศษช่วยพระนเรศวรดีไหม พิกุลตอบว่า ไม่ดีหรอกลูก และก็ไม่ได้ เพราะเราเปลี่ยนแปลงประวัติศาสตร์ไม่ได้ อะไรที่เกิดขึ้นก็ต้องเป็นไปตามนั้น เมื่อพิกุลพูดจบ ก็ได้ยินเสียงดังปังมาจากอีกฝั่ง ซึ่งเป็นฝั่งประเทศสยาม แม่ทัพพม่าซึ่งนั่งอยู่บนหลังช้างฟุบลง มูซาพูดว่า เสียงนั่นเป็นเสียงปืนจากพระแสงปืนต้นข้ามแม่น้ำสะโตง ยิงโดยพระนเรศวร ถูกสุรกันมาเสียชีวิต สุรกันมาเป็นแม่ทัพคนสำคัญมือขวาของพระเจ้านันทบุเรง กษัตริย์ใจร้ายของพม่า ตายเสียได้ก็ดีสมน้ำหน้า มูซาพูดจบภาพเหล่านั้นก็ค่อยๆเลือนหายไป ทุกอย่างสงบเงียบลง รถเริ่มเคลื่อนออกจากใต้ต้นไทรวิ่งขึ้นทางด่วน ไม่นานก็วิ่งลงยังที่ที่หนึ่ง บ้านเรือนคล้ายทางเหนือ รถวิ่งไปตามถนนแคบๆจนไปถึงวัดวัดหนึ่งมีเจดีย์พระธาตุอยู่ภายในวัด รูปทรงแปลกตาคล้ายคนโทน้ำมีป้ายชื่อบอกว่า วัดหริภุญชัย จังหวัดลำพูน ผู้คนที่เป็นหญิงนุ่งซิ่นทอลายขวางสีขาวแดง และแดงดำ เกล้าผมมวยด้านหลังศีรษะหรือไม่ก็บนศีรษะ ผู้คนที่เป็นชายนุ่งกางเกงทรงสูงใส่เสื้อม่อห้อม รถวิ่งเลยวัดไปจนถึงห้องแถวไม้สองห้อง เป็นร้านอาหารชื่อข้าวซอยคำตุ๋ย คำต้วนชวนพวกเราให้ทานอาหารที่ร้านนี้ ทุกคนตกลงเพราะกำลังหิว ทางร้านอนุญาตให้สุนัขและนกเข้าไปได้ อาหารมีทั้งข้าวซอยเนื้อข้าวซอยไก่ ขนมจีนน้ำเงี้ยวขนมจีนน้ำยาแกงฮังเลไส้อั่ว กระบองก๋วยเตี๋ยวแพะตุ๋น ทุกคนสั่งข้าวซอยเนื้อเหมือนกันหมด คำต้วนยังสั่งกระบองและไส้อั่วเพิ่ม พวกเราต่างสงสัยว่ากระบองคืออะไร ไม่นานก็ได้รู้ว่ากระบองคือ ผักคลุกแป้งทอดจะเป็นฟักทองข้าวโพด ฟักเขียวถั่วฝักยาวนำมาผสมแป้งหัวกะทิ ใส่พริกแห้งที่ตำกับกระเทียมเกลือ แล้วทอดให้กรอบนอกนุ่มใน อาหารร้านนี้อร่อยมาก พิกุลให้ส้มสุก ไปนำปิ่นโตจากท้ายรถมาซื้อกลับบ้าน จากนั้นพากันไปไหว้พระหริภุญชัย และเดินชมหมู่บ้าน มีร้านขายแหนมไส้อั่วน้ำพริกหนุ่มแคบหมู พิกุลแวะซื้อหลายอย่างสำหรับทุกคนเพื่อเป็นอาหารสำหรับมื้อเย็น ซึ่งส้มสุกและคำต้วนก็จะอยู่ทานด้วยรถพากลับโดยทางพิเศษ คือลัดเลาะไปตามป่าเขากลับจนถึงบ้านพระนคร